ล้อมรอ อุ้ยอุ้ย ตายเลย
โอ้ตายโคตรเยอะ ฮัลโหลผมเจอซ้าย ฝั่งซ้าย
อยู่ที่ไหนอ่ะคุณเจอที่ไหนอะ
เจอที่ไหนอะคะ
ปัดกระโหลกอะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งตะวันตกอะ
ทางซ้ายเหรอ เดี๋ยวข้ามก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวซะด้วยไม่รู้แล้วเป็นใคร
<laughs> อุ้ยเราจะเนียนไหมอะ กลัว ปังมากเรายังเนียนอยู่ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อม แล้วก็เนียนไปก่อนนะคะช่วงนี้ อยู่ไหนกันบ้างอะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล
แกเฟซเพลงมันทำยังไงอ่ะ
หือะไรนะคะ
ไอ้ที่มันเป็นเหมือนเครื่องเล่นแผ่นเสียงอ่ะ
เพิ่งเล่นแผ่นเสียงเหรอ เรายังไม่ได้ไปตรงนั้นเลยอะ
มันทำยังไงอ่ะเราทำไม่เป็น
เรายังไม่ได้ไปตรงนั้นเลยอ่ะ แล้วก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน
โอเคเลย
<laughs> แอปไปงั้นนะคะ เขาจะมาจับผิดเราปะ กลัวโป๊แตก ห่านเอ้ย <laughs> ตาต่อไปเจอ แน่ จะไปซ่อมไฟก่อน <laughs> ถอยมาก่อน <laughs> เย้
เฮ้ยเนี่ย ไม่กดเหรอ กดดิไอ้น้ำตาล
กดดิไอ้น้ำตาล <laughs> โอ้ยรอบนี้เราเป็นห่าน แล้วก็เราไปลานบ้านนะคะ เอ้ยใช่เปล่า โอ๊ย โอเคสองคนนี้ ภารกิจเราหมดแล้ว ว้าว คุณโบค่ะ <laughs> เราเห็นกับตา
ผมเห็นนี่ไงตัวเดียลินอะไรค่าเมื่อกี้
สีอะไรนะ
เราเป็นห่าน
ใช่หรอคุณใช่ห่านหรอ
ใช่เราเพิ่งทำภารกิจเสร็จเมื่อกี้เลย
จริงหรอเอาให้แน่นะ
ใช่แล้วเนี่ยเรากำลังเดินไปหงทางเดินเนี่ยเราเห็นคุณบูอ่ะฟันคุณ แบงค์เนี่ย เต็มตาเลย <laughs> อะไรวะ ไม่ใช่กูโดนโหวตออกนะ <laughs> ไม่ทำไมกูกดข้ามวะทำไมกูไม่โหวตบูวะ บูเป็นคนฆ่า อุ๊ยคุณน็อต ว้า อย่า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  อย่า ช่วยเป็นแสงนำทางคุณบีบี้มาเร็ว เร็ว มากับเราเราเป็นห่าน เฮ้ย อ้า
ต่อขาผมเจอแถวโถงทางเดินอ่ะผมกำลังจะไปไอเนี่ย ลานบ้านอ่ะผมเจอโถงทางเดินเลย หน้าห้องอาหารอ่ะ
อ๋อ
ใครมาจากทางสตูดิโอบ้างไหม
ไม่ค่ะ
ไม่รู้ผมอยู่ห้อง
แต่ผมเห็นส่วนใหญ่อยู่ห้องสมุดกันเต็มเลยนะ
อ้าวเหรอ
ผมเดิน
ตายแล้ว
ทำไปก่อน
บูนี่ เรายังไม่จบสิ้นกันนะ
ปิดพัดลมหน่อยก็ได้นะ
สีขาว
ทำไมอะทำไมทุกคนไม่โหวตบูอะ กลัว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  กลัวกลัว คุณน็อตนี่น่าจะโอเคไหม ภารกิจหมดแล้วอะ เดี๋ยวเราจะเป็นแสงให้เจอเอง อะ บู อย่าทำฉัน คุณสุก คุณสีส้ม อ้า เดี๋ยว คุณสุกไปไหนแล้ว คุณปารีนา อุ้ย อยู่ไหนกันบ้างคะ
เออมันดูว่ามันพบตรงไหนยังไงอะ
แมปอะค่ะอยู่ใกล้ฟันเฟืองอะค่ะ เห็นไหมคะ
บางทีคุณอาจจะฆ่านะห่าน
ไม่เห็นนะ
ชื่อว่าอะไรอะแคนาเบียน มันฆ่าปุ๊บมันก็ report เลยนะ
ตรงแผนที่แล้วมันก็ตรงปุ่มเขียวเราเนี่ยเหรอว่าเราอยู่ตรงไหนอะ
ต้องโดน เอา
โหดแล้วโหดแล้ว
สรุปใครเป็น
อยู่แต่
ข้ามไปก่อน
อ่าน
กลัว
ยังไงเราก็จะโหวตบู เราเห็นยูฆ่าคนต่อหน้า บู ฆ่า ทำไมทุกคนไม่เชื่อวะ คุณนัท เดินทำไม คุณบู คุณบูอย่าฆ่าเรา คุณนากี คุณนากีไปด้วย เย้
อะไรเห็นไหมน้ำตาล
ไม่เชื่อเรา เราบอกแล้วว่าบูเป็น
ดีครับ
ไม่เห็นว่ามึงจะตดกันขนาดเนี้ย
จะตดเยอะห้องมันมีที่ระบายอากาศ ผมคอแล้ว ที่ระบายอากาศก็ไม่มี ต่างก็ไม่ได้เปิด
ที่นี่เป็นสลิม สลิมออกไป
ไม่ออก ผมไม่ออก
โอ้ยเป็นห่านอีกละ อะไรวะเนี่ย เป็นเป็ดตาเดียวเลย ใครพบเบาะแสอะไรหรือเปล่าคะ ฮัลโหล
รีบกดไปไหนอ่ะ กดทำไมอ่ะ
นี่น็อตเลยน็อตเลยน็อตเลย
ทำไมอ่ะทำไมไม่มีเหตุผลคุณโดนออกนะ คุณกดไม่มีเหตุผลคุณต้องโดนออกนะ
อะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยครับแล้วไม่มีใครไปหาไข่มุกเหรอ
ต้องหาตี้เล่นจริงจังแล้วแหละน่าจะโอเคกว่านี้ อ้าว ดับไฟเหรอ เดี๋ยวต้องดูว่าใครไปดับไฟบ้าง อ๋อ เหลือห้องโถง อะไร ก็อยู่ห้องโถง
สอบถามนะครับเฟซจุดสีขาวทำไงครับ
เพชรจุดสีขาว
กดข้ามเลยกดข้ามเลย
ข้ามไม่มีหลักฐานเลยกดข้าม
quest จุดสีขาว quest จุดสีขาวมันเป็นเป็ดดิ โอ้ my god นางเป็นเป็ด ทุกคน ว้าย คุณส้ม คุณส้มเป็นทุกคน
ผมเจอตรงโถงทางเดินครับผมเจอคนหนึ่งเดินผ่านตัดหน้าทางที่ผมไปเจอศพครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นใคร
ใครเป็นเป็ดค่ายโง่หน่อยดิ
คนนี้เป็นเป็ด
แม่งไอ้โง่มันเป่าไมค์
ไปซื้อไม้ใหม่ครับ
เดี๋ยวเราต้องดูคนนี้ต่อ คนนี้เขาบอกว่าจุดสีขาวคืออะไร ฉันจับตาแกอยู่นะคุณเป็ดฟ้า ไหนคุณไอ้โง่ คุณไอ้โง่อยู่ไหน
เจอศพในห้องสมุดครับ
เห็นใครนั่งเล่นห้องอยู่ห้องนั่งเล่นนะครับใครอยู่ ห้องนั่งเล่นครับ
เจอศพคุณชาติในห้องสมุดครับ
ผมอยู่ห้องนั่งเล่นอ่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นอยู่
ผมอยู่กับสีอะไรสักอย่างเมื่อกี้กำลังตบหมอนอยู่
ใช่โอบามาไงคนติดคำแพงอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ตีหมอนอยู่ใช่ไหม
ฮะถามเขาว่า
คุณนั่นแหละ
อ๋อผมตบหมอนอยู่ไง
สองคนนี้ต้องมีคนเนียนคนหนึ่ง
ขาวทำไงครับ
สีขาวที่ชื่อปีปี้ดูเงียบนะ
เทาก็ไม่
ปีปี้กับนิวยอร์กดูน่าสงสัยนะ
ไม่ได้เป็น
สีส้มด้วยค่ะ
แต่ว่าปีปี้เพิ่งขึ้นไปด้านบนเมื่อกี้ครับ
วัยรุ่นนิวยอร์ก สารภาพมาดิไปไหนมา
ทำไมไม่มีใครสงสัยส้มเลยอ่ะ
โอ้โห เห็นไหม วัยรุ่นใจ
มาแล้วนิวยอร์กแล้วล่ะ
โอบามานี่ไม่เป็นแน่ๆแต่เดี๋ยวเรารอดูนิวยอร์ก ทำไมมาตรงนี้บ่อยอ่ะ ต้องมีแต่ภารกิจตรงนี้นะ คุณน็อตไม่น่าใช่ ไหนดูซิใครจะมาซ่อมไฟ อ่ะคุณฆาตกร มาเงียบๆแต่กินเรียบอ่ะ มากันหมดเลย ทำไมเขามาที่ตรงนี้กันเยอะจังอะ แล้วภารกิจใกล้เสร็จแล้วอ่ะ คุณเพชรนี่ไม่น่าเป็น
เจอศพทางขึ้นไปที่ว่าเก็บ quest สมัครครับ
ตาเลย
นั่นน่าจะต้องเอานิวยอร์กออกแล้วแหละ มึงไม่พูดนิวยอร์กไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
พิม มีคนเจอศพนั่นแหละเป็นคนโกรธ นั่นแหละ
คุณดูโลกๆนะ
เห็นกับตาเลย
ผมเดินอยู่กับน็อตอ่ะ ผมเดินอยู่กับตัวสีแดงอ่ะ
ก็เดินด้วยกันอยู่
ใช่คุณค้าแคนาเดียนหรือเปล่า
ใช่ก็เดินอยู่ด้วยกันอยู่
คุณค้าแคนาเดียนหรือเปล่า ผมเดินอยู่กับสีแดงอ่ะ
เปิดไมค์ไม่ได้อ้างหรือเปล่า อ๋อ
อ้าว เอาล่ะ เขาฆ่าพวกเดียวกันแล้วค่ะไปโอบามา พี่ปี้ เนี่ย ต้มเนี่ย คนเนี้ย เนี่ย คนเนี้ย แพ้
เห็นไหมไอ้น็อตเป็น
โอ้ my god เนียนมาก
บอกแล้วไม่เชื่อกัน
แล้วก็ว่าอยู่ทำไมกูตายไอ้น็อตไม่ report เอาที่ไหนได้ เป็นพวกเดียวกันนี่หว่า